ครับอ่าหลังจากที่เราเอาแผงฟิลเตอร์ในตัวเครื่องแอร์นะครับ ออกมาจัดเป็นเซตแล้วนะครับ ก็จะทำการออกมาล้างข้างนอกนะครับ อ่าตรงนี้วิธีการถอดล้างก็ เอาแผงฟิลเตอร์ออกจากตัวกรองนะครับ มันจะมีตัวตัวล็อกอยู่นะครับอ่าต้องถอดแยกไว้นะครับอ่าสังเกตดูครับ ตากล้องถ่ายไว้ครับ เห็นไหมครับ ฝุ่นจะเต็มหมดเลยนะครับ ขั้นตอนการถอดล้างนะครับ ก็ใช้ปั๊มแรงดันนะครับ ใช้ปั๊มแรงดันทำการฉีดนะครับ ฉีดพ่นทำความสะอาดนะดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าลองซูมมาดูใกล้ๆครับ อ่าเห็นไหมครับ มันจะไอ้พวกนี้จะเป็นคราบอ่าฝุ่นละอองที่เข้ามาติดค้างในแผงฟิลเตอร์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเครื่องปรับอากาศนะครับ ควรจะล้างปีละหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าใช้บ่อยๆนะครับ อ่าลองมาดูครับ หลังจากที่เราทำการ ฉีดล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ มันจะสะอาดมากเลยนะครับ อ่าโอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการทำการทำความสะอาดไอตัว blower นะครับ ของแอร์นะครับ ตอนนี้เราทำการถอดลงมาจากตัวเครื่องข้างบนนะครับ ตอนนี้เราออกมาที่กลางแจ้งนะครับ เพื่อจะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ก็วิธีการลองนายช่างลองซูมเข้ามาดูใกล้ๆครับ blower หนึ่งตัวนะครับ มันจะบางทีก็จะมีมอเตอร์หนึ่งตัวแล้ว blow เป่าลมสองตัวนะครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่จะมีมอเตอร์สองตัวนะครับ จะมีมอเตอร์สองตัวแล้วก็มี blow ฝั่งละสองอันนะครับ เราจะทำการถอดล้างนะครับ ตอนนี้ ดูนะครับลองซูมเข้ามาครับ ตัวนี้หนึ่งปีแล้วนะครับ ก็คือจะฝุ่นเยอะมากนะครับ ลองซูมเข้ามาดูข้างในครับ ดูข้างหน้าครับ อ่าเห็นไหมครับ จะมีฝุ่นแป้งเต็มใบพัดหมดเลยนะครับ ไอตัวเนี้ยเราจะต้องทำความสะอาดโดยปั๊มแรงดันสูงนะครับ อ่าวิธีการนะครับก็จะใช้วิธี เตรียมอุปกรณ์เสริมนะครับ หาได้ตามทั่วไปนะครับ แล้วแต่เทคนิคของใครนะครับ เอามาครอบตัวมอเตอร์ไว้กันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นน้ำที่เราทำการฉีดพ่นนะครับ มันจะกระเด็นไปโดนตัวมอเตอร์นะครับ อ่าหลังจากนั้นนะเราก็ทำการฉีดล้างทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เวลาฉีดล้างแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ น้ำที่ออกมา อ่าลืมบอกไปนะครับ อ่าแรงดันของปั๊มนะครับ เราควรจะ อย่าปรับให้มันแหลมมากนะครับ อย่างนี้จะทำอันตรายต่อโครงกระรอกของใบพัดได้นะครับ ต้องให้ทำลักษณะเป็นฝอยอย่างนี้นะครับ เรากะระยะเสร็จแล้วเราก็นำเข้าไปที่ตัว blower นะครับ สังเกตดูครับ จะมีคราบฝุ่นออกมา ครับ มองเห็นไหมครับ ลองเอียงดูก็ได้ครับ มองดูด้านนี้ครับ จะเห็นไหมครับ จะมีคราบน้ำดำออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ทีนี้เราจะเอาด้านข้างอีกสักทีนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เรามาดูโบที่สองนะครับ น้ำจะดำมากนะครับ น่า ระหว่างนั้นเราก็ต้องครอบไอตัวถุงไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าการน้ำกระเด็นใส่มอเตอร์นะครับ นะโอเคครับผม ต่อไปก็คือเมื่อกี้เราทำความสะอาดตัว blower เสร็จแล้วนะครับ ต่อต่อไปก็เป็นการทำความสะอาดโดยใช้ลมนะครับ เมื่อกี้เราใช้น้ำนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะเป็น blower เป่าลมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ลองตากล้องเรามาดูครับ ซูมมาดูครับ เมื่อกี้เราทำความสะอาดน้ำด้วยน้ำไปแล้วนะครับ ฝุ่นต่างๆก็จะหายไปแล้วนะครับ มองขึ้นไปครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า ตรงนี้จะไม่เห็นละนะครับ ฝุ่น ซูมลงไปต่ำๆครับ อ่า เห็นไหมครับ สะอาดมากเลยนะครับ อ่า ต่อไปเราก็จะทำความสะอาดด้วยลมนะครับ ไอ้ตัวนี้เราก็ทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าหยาดน้ำที่เกาะอยู่ตามตัวโบจะหมดไปนะครับ เน้นๆก็คือตรงมอเตอร์นะครับ ต้องใช้ลมช่วยนะครับ ไม่งั้นน้ำที่กระเด็นเข้าไปจะทำอันตรายต่อขดลวดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราต้องใช้เศษผ้านะครับ เดี๋ยวเราแป๊บนึง เราต้องใช้เศษผ้านะครับ ทำความสะอาดตรงฝุ่นที่น้ำเข้าไปไม่ถึงนะครับ เช่นที่เกาะตรงมอเตอร์นะครับ ลองซูมเข้ามาครับนายช่าง อ่า ประมาณอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะเมื่อกี้ตอนที่เราล้างเราจะครอบด้วยพลาสติกไว้นะครับ กันน้ำเข้านะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเราสามารถใช้ผ้าธรรมดานะครับ ทำความสะอาดได้นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการ ตากให้แห้งนะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะยกขึ้นไปที่เดิมนะครับ ประกอบเก็บนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ